ผมชื่อนายชัยวุฒิสุพรรณทองนะครับ อายุ 34 ปีครับ กับผมอยู่บ้านเลขที่ 109 หมู่ 9 ตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงรายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิสุดาสุพรรณทอง อายุ 9 ขวบค่ะ
ครับสภาพ ทางบ้านผมนะครับ จะมี ไม้ข้างบน มันจะผุนิดหน่อยนะครับ ก็เริ่มจะผุแล้วฮะ หลังคากระเบื้องก็ มีรั่วครับ มีรอยรั่วน้ำซึมเวลาฝนตกนะฮะ แต่ก่อนก็ ไม่มีประตูหน้าต่างหรอกครับ แต่ว่าก็มาได้ช่วงหลังๆ ก็ทำงานเก็บเงินหาเงินเก็บ เอามาติดตั้งเอง เพราะ เป็นช่างในตัวนะฮะ
แล้วบ้านหลังนี้สร้างมากี่ปี
อ๋อบ้านหลังนี้ก็สร้างอยู่ประมาณ 7 ปีครับ
อันนี้ห้องนอนหนูค่ะ หนูก็นอนแบบนี้แหละค่ะ หลังคาก็เริ่มรั่วแล้ว ไม้ก็แมงก็มา เจาะรู มันก็เริ่มเป็นฝุ่นขึ้น เดี๋ยวหนูจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ นี่คือในห้องน้ำของหนูนะคะ ประตูก็เริ่มปิดไม่ได้ค่ะ แล้วก็ไฟก็ไม่มีค่ะ ใช้ไฟฉายเอา
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นพค 35ที่แลเห็นความสำคัญของบ้านผมนะครับ ก็ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณค่ะ
และสวัสดีครับ วันนี้ผมจะได้มา เยี่ยมชมบ้านนะครับ หลังจากการซ่อมแซมเสร็จนะครับ เชิญนะครับ ครับหลังจากการซ่อมแซมนะครับ ฝ้าเพดานกับ หลังคากระเบื้องก็ดีขึ้นนะครับ ผนังก็ทาสี ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับโอ้กับผมเชิญไปชมห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็ สมบูรณ์ดีครับปลอดภัยกว่าเดิมนะครับ มิดชิดดีครับผม ก็ ฝ้าเพดานก็ สมบูรณ์ครับผม ครับส่วนห้องครัวนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ซิงค์ จากตัวเดิม อันเก่าๆก็เป็นอันใหม่ กระเบื้องปูพื้นก็ดีขึ้นมากครับผมครับ ส่วนผนังด้านนอกนะครับ ก็มีการทาสี เป็นสีเทานะครับ ก็เข้ากับตัวบ้านดีนะครับ หลังคาบ้านก็เปลี่ยนกระเบื้องบ้านเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหลังนะครับ
อันนี้ก็คือห้องนอนของหนูเอง ตอนนี้ก็ พี่เขามาติดเพดานให้แล้วก็ปูกระเบื้องแล้วก็ฉาบให้ค่ะ ดีค่ะ ชอบค่ะ ตอนที่ห้องน้ำหนูอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้ห้องน้ำมาอยู่ข้างในแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มี โถชักโครกใหม่แล้วก็มีฝักบัวด้วยค่ะ มีอ่างล้างหน้า แล้วค่ะ จะได้ ส่องกระจกด้วย จากตอนนั้นห้องน้ำเก่าไม่มีไฟ แต่ตอนนี้ห้องน้ำใหม่มีไฟแล้ว แล้วก็ประตูตอนนั้นไม่มี กลอน ตอนนี้มีกลอนล็อกแล้วค่ะ
ถ้าไม่มีโครงการ 72 พรรษาเฉลิมพระเกียรตินะครับ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าไม่มีโครงการนี้บ้านผมก็คงจะ ดำเนินการสร้างบ้านไปอีกนานนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทางกองทัพไทยและ ทางหน่วยนพค 35 ที่ได้มา ซ่อมแซม บำรุงซ่อมแซมให้ทางบ้านกับผมนะครับ
อันนี้เป็นในหลวงไม่ใช่ พวกลุงนะ ในหลวงท่านเป็นห่วงท่านก็อยากให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้น